บอกเลยว่ามันมาแน่ จังหวะนี้ ขุดเลยขุดเลยเดี๋ยวยืนยืนกันให้ถ้าไอ้นี่เนาะ
ตั้งมาอยู่สองอันนะพัว มืดซะด้วย
จะมีใครมาไหมเนาะ
มีม้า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 มานะ มีม้ามามีม้ามา
ฮะ มาใช่ไหม
ใช่ใช่
จะเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จเลย
เล่นขวาไหมเล่นขวาไหม
เล่นขวาก็ได้ปะขวาขวา
ตลกละ
ลงไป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 
มาว่าขวาขวา กี่คน กี่คนวะ
ไม่ไม่เดินเดินตามมาตามมาตามมา
ดูดูดิ อยู่ไหน
ตรงนั้น
ตรงไหน
โทษโทษโทษ
ที่ที่ที่ตรงหลุมเลยตรงหลุมเลย
เฮ้ยมาอ้อมซ้ายเขาอ้อมซ้ายมานะเขาอ้อมซ้ายมา
ข้างบนข้างบน อุ้ย